สวัสดีค่ะอยู่กับกุ๊กกูนะคะ และนี่คือเกม Sausage Man นั่นเองนะ หรือว่าเจ้าไส้กรอก ตัวอ้วนกลมๆอย่างนี้ ยิ่งเล่นแล้วก็จะยิ่งหิวเล็กๆอย่างนี้ <laughs> ไม่ใช่ ก็เป็นเกมยิงยิงนะคะ เกมนี้เป็นเกมมือถือนะคะโหลดเล่นได้แล้วทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะกุ๊กกูเนี่ยเพิ่งเข้ามาเล่นแค่ตาเดียวเท่านั้นนะ และเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยว่าเกมนี้มันจะเล่นกันยังไง บอกเลยว่าเล่นไปแล้วตาหนึ่งรู้สึกว่าเล่นค่อนข้างง่ายนะคะ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่า <laughs> skill การเล่นเกมแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยเก่งจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำใจกับการดูการเล่นเกมของกูด้วยนะ <laughs> และนี่คือตัวของกูนะคะ ตัวของกูเนี่ยก็เป็นตัวไส้กรอกแบบนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยพอตอนที่เราได้มาตอนแรกนะคะ มันจะไม่มีอะไรมาเลยแหละทุกคน มันก็จะแบบว่ากากๆกับเป็นไส้กรอกเปลือยๆอ่ะ อ้าวไปซะละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นไส้กรอกเปลือยๆเหมือนที่เห็นในหน้าจอนะคะ อันนี้คือ กุ๊กกูมีแบบทำกิจกรรมเนาะ พอทำ achievement ได้นะคะ มันก็จะได้พวก เอ่อ ชุดได้นู่นได้นี่มานะคะ เอ่อ ต้อนรับเข้าสู่ Sausage Man และนี่คือทีมของเรา ว้าว ดูเหมือนจะเก่งเลย ก็เก่งมั้ง <laughs> เราฝากความหวังไว้กับเพื่อนๆนะทุกคน <laughs> อย่าฝากความหวังไว้กับกุ๊กกู อย่าฝากความหวังที่ฉันจนเกินไป นั่นแหละ อืม งั้นเราไปทางนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปหาของตรงนี้แล้วกันนะคะ มาดูกัน ตับตับตามตับตับตาม ไปเลย เอ่อ วิธีการเล่นกุ๊กกูก็ คิดว่ามันน่าจะเหมือนเกมยิงอื่นๆนะเนาะ อันใครอ่ะไม่ใช่เพื่อน เฮ้ย มีคนเจอคนไม่ใช่เพื่อน เก็บปืนแล้วยิงเลย เอ้ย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  นี่ตรูเป็นเพื่อนเอง เพื่อนเอง ดีดีดีพอยิงไปแล้วกลายเป็นเด็ก <laughs> กลายเป็นเด็ก เอ้ยเอ้ยไม่อยากทำเด็กเลยอะแต่แต่ต้องทำป่ะ เอายิงไม่โดน เอ้ย เอ้ยตี <laughs> ได้แล้ว <laughs> มือปืนมันลั่นเฟ้ย sorry จริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนยิง คนยิง คนยิง นี่แน่ เรียบร้อย เอาเป็นเด็ก เป็นเด็ก เด็กไปไหนแล้ว เด็ก เจ้าเด็กน้อย เจ้าเด็กน้อย เจ้าไส้กรอก เด็กไปไหนแล้ว เจ้าไส้กรอกเด็ก ยืนอยู่ตรงนี้ทำไม เจ้าไส้กรอก เจ้าไส้กรอกเด็ก เจ้าไส้กรอก มาคงมาเฮลอะไรล่ะ เอาเพื่อนนี่หว่า เพื่อน เพื่อน เพื่อนช่วย <laughs> เพื่อนมายืน เพื่อนมายืนบอกเฮลเฮล ตรูก็ยังไปยิงเขา เรียบร้อย นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเค เรียบร้อย แฮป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 ของแฮปของ เอ่อ ตอนนี้คือของยังไม่เยอะอ่ะ อุ๊ย fireball fireball นี่อะไรอ่ะ ปึ้ง เก็บมัวซั่วมากๆ เออนี่คือเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ ยิงให้ ยิงให้ไหม นี่แน่ <laughs> เห็นดิ้นดิ้นอยู่ก็เลยยิงให้งี้ อันนี้มีคนยิงมา มีคนยิงมา ปะตะปะจะปะจะปะ มันอยู่ข้างหลังเก หรือมันมีข้างหลังฉันด้วย หรือยังไง นี่แน่ อืม จัดไป เฮ้ย เมื่อกี้เพื่อนมันยิงเราก็แบบ เพื่อนมันยิงตรูทำไมวะ เออ น่าจะมีคนอยู่ข้างหลังเรานะคะ เอ เค เหรอ
Marking target location.
บอลด้วย ลูกบอล ลูกบอลนี่สามารถขึ้นไปวิ่งวิ่งได้นะอ๋อ เมฟ รู้สึกเมฟ มีปืนอะไรอีก เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เหรอ ประมาณ อยากได้ปืนอย่างอื่นอะ อยากได้แบบ ปืนไว้ส่องอะไรอย่างเงี้ย นี่แน่ เจ้าหนู เจ้าหนูไส้กรอก <laughs> เจ้าหนูไส้กรอกมีอะไรมาให้เราเก็บบ้าง เออ ไม่มีเลยส่องอะไปหาเพื่อนๆหน่อยนะคะ เฮ้ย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 คนนี้คนนี้คนนี้ เรียบร้อย เฮ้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  เขามีปืนอะไรอะ ปึ๊บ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  อูจี้ เอ เค เหมือนเดิม ไม่ปลื้มปืนดังนี้เลย ไม่เอา ปะวิ่งไปหาเพื่อนกันดีกว่า ไหนไหนไหนมีคนเหรอ มีคนเหรอ ปึ๊บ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  ไปบ้านตรงนู้นดูซิเผื่อจะเจออะไรบ้าง ไม่มีใครใช่ไหมอะแถวเนี้ย ไปไปเอ้ยเอ้ยเจอคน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 
Marking target location.
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลังฉัน มีคนอยู่ข้างหลังฉัน อึบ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  เจ้าเด็กไส้กรอก เจ้าเด็กไส้กรอก อึ๊บ มีคนยิง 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 เอ้ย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 ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นเว้ย ใจเย็น ใจใจเย็นนะคะนาย <laughs> ยิงมัน เพื่อนช่วยยิงค่ะทุกคน <laughs> นี่แหละมากับเพื่อนมันก็จะดีอย่างนี้แหละนะ โอเค เพื่อนช่วยยิง เพื่อนช่วยยิง เอ้ยเอ้ยเอ้ยตกใจหมดเลย ใจเย็นดิ ใจเย็น ใจเย็น มีอะไรให้เก็บมั้งอะ แบนเดจ อืม เอ้ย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 คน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  โอ้ย เรียบร้อย มีใครอีกเหรอ มีตรงอื่นอีกเหรอ คนนี้เป็นปืนอะไรอ่ะ อูซี่เหมือนเดิม บ้านโน้นล่ะ ยังไม่ได้เข้าบ้านนี้นะคะ เดี๋ยวลองเข้าบ้านนี้ดูก่อน มีอะไรบ้าง เอ่อ ไม่มีอะไรน่าสนใจเบย ไม่มีอะไรน่าสนใจเบย เอาเฮ้ย โดนอะไรเข้าไปอ่ะ มานี่ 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 เข้ามา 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 เข้ามาในบ้าน เข้ามาในบ้าน <laughs> เข้ามาในบ้าน เอาเฮ้ย ตาย เอามีคนยิง มีคนยิงเหรอ มีคนยิงอยู่นะ แต่เดี๋ยวขอฮิวเพื่อนก่อน โอเค อยู่ไหน อยู่ไหน อีกคนยิงอยู่ไหน อยู่นี่ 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 อีนี่อีกตัวหนึ่ง อีนี่อีกตัวหนึ่ง อื้อ เรียบร้อย อื้อหือ แก่ง เอ้ย เอ้ย โอ้โห ตกใจหมดเลย ระยะประชิด ระยะประชิดมาก อะ จะ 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 อยู่ไกลๆหน่อยค่ะ เผื่อว่าจะ ปึ๊ด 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 นี่เนี่ย พอเป็นเด็กแล้วยิงไม่โดนอ่ะ ตัวมันเล็กอ่ะ <laughs> ได้แล้ว ไหนดูซิมีอะไรบ้าง มีแบนเดจ ต้องเก็บเด้อ แบนเดจเนี่ย อูซี่ เอ เค นอกนั้นก็คิดว่าไม่ต้องใช้นะคะ คนยิงฉัน ไอ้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 แอบแป๊บ นี่แน่ เรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บ กินหมดแล้วเนี่ย ว่ายน้ำกันดีกว่า นี่ ว่ายน้ำได้ด้วยนะคะ <laughs> ว่ายน้ำสี่คูณร้อย ปึ๊บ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  ตามเพื่อนไง เพื่อนอยู่โน่น เบอร์หนึ่ง เอาเบอร์สองอยู่ไหนอะ เบอร์สองแบบเลือดน้อยมาก เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคน มีคน อ้า คน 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 เดี๋ยว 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 มีคนยิง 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 มีคนยิงเรา มีคนยิงเรา ขึ้นยังไง ขึ้นยังไง เดี๋ยวนะ ใครยิงตู มีคนว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นเว้ย เรียบร้อย ตายคาน้ำไปเลย <laughs> ตายคาน้ำไปเลย อุ๊ย เพื่อนเรามีเรือด้วยอ่ะ นาย <laughs> นายดูเท่มากเลย ขับเรือด้วย ไหนดูซิมีอะไรให้เก็บบ้าง โถ ไม่เห็นมีอะไรเลย อ่ะ แล้วแกไปไหนล่ะแก <laughs> นายไม่รอเราเลยอ่ะ เราว่ายน้ำอยู่เนี่ย นายแบบ <laughs> พุ่งขึ้นบกไปเฉยเลย แล้วก็ไปยิงอยู่ เรามาแล้ว เรามาแล้ว อ๋อ วงมันแคบมาแล้วค่ะ เราต้องวิ่งมาทางนี้นะคะ วงแคบไล่หลังมานะ ไปไปไป โอ้ย นี่ไงวงมันมาแล้ว วงมันมาแล้ว โอ้โห ถอดถือ ถอดปืนวิ่งจ้า ถอดปืนวิ่งเลยจ้า ว้า มาไหมล่ะ มาข้างหลัง แน่แน่ เฮดโด เอ็ม โฟร์ นะคะ เอ็ม โฟร์ อีกแล้ว เอา Energy Drink Energy Drink เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวง วงมา วงมา เอ้ย โอ้โห อ้าว เดินบนน้ำได้เหรอ หรือน้ำมันตื้น วงมันมาทุกคน <laughs> นี่ต้องรีบวิ่ง เอ้ย อย่ายิงตรู ยิงเหรอ อือหือ เรียบร้อย น้อยเจ้าเด็กนี่ เจ้าเด็กนี่จะไปไหน เจ้าเด็ก เจ้าเด็กบ้องนี่ เออ <laughs> เจ้าเด็กนี่ เรียบร้อย เยี่ยม คนนี้มีปืนอะไรอ่ะ เอ็ม สิบหก ขอแล้วกัน เฮ้ย คนยิง คนยิง คนยิงตู้ เอาไม่มี ไม่มีไอ้นี่ อ้า เดี๋ยว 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 โอเค โอเค น้อย ยิงตอนไม่มีกระสุนไง น้อยแน่ <laughs> มายิงตูตอนไม่มีกระสุนปะท่อเรียบร้อย เอ้ย ชนะไปเลยทุกคน เลยค่ะ เพื่อนก็เก่งมาก กดไลค์รัวๆ ป๊าบ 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 นี่ คิวไปได้สิบห้านะจ๊ะ แม่ดูสวยงามทีเดียว เนี่ย แล้วพอมัน achievement นู่นนี่นั่นนะคะ มันก็จะได้เงินมาเยอะเลยนะคะ แล้วก็เราก็สามารถเอาเงินไปใช้ได้นะคะ แล้วก็มันก็จะมียศ มีแบดจ์เนาะ ให้เราแบบแต่งตัวมีชุดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราทำกิจกรรมได้มันก็จะมีชุดให้นะคะ กางเกง อะไรอะ <laughs> กระโปรงไม่เอา เอากางเกงตัวนี้ กับรองเท้านักเรียน เออ ดูแปลกๆดีอะ ไม่เอา เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ แฮ่ นี่ ฉันก็ยังเป็นเจ้าไส้กรอกนักคาราเต้ และหมวก <laughs> และ และหมวกแบบไหมพรม ดูไม่เข้ากันทั้งสิ้น อ๋อ ยังมีของให้กดอีก หน้าหามาก <laughs> หน้าอย่างฮา เอาเอา หน้านี้ฮามาก จัดไป เย้ <laughs> หน้านี้ได้ หน้านี้ได้ ก็ประมาณนี้สำหรับเกม เอ่อ Sausage Man นะคะ ก็ เฮ้ย ดูเลิศใช่ปะล่ะ เออ เราก็เล่นพอได้อยู่นะ สำหรับเกม Sausage Man นะคะ ซึ่งกุ๊กกูเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ไปลงแข่งขันเกม Sausage Man กับ อินฟลูเอนเซอร์ หลายๆคนนะคะ โอ้โห เป็นเจ้าของช่อง YouTube และเพจ เยอะมากๆเลย เราจะไปประลองฝีมือกับเขานะ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ช่วงประมาณบ่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กุ๊กกูก็จะมีการ live streaming นะคะ มีการถ่ายทอดสดด้วย เพราะฉะนั้นใครถ้าชื่นชอบแล้วก็ ฝากมาให้กำลังใจมาช่วยเชียร์กุ๊กกูหน่อยนะ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ประมาณบ่ายโมงนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันว่าเราจะสามารถรอดชีวิตไปกับการแข่งขันนี้ได้หรือเปล่าสำหรับเกม Sausage Man นั่นเองส่วนวันนี้กุ๊กกูลาไปก่อนเอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Sausage Man หรือในการถ่ายทอดสดวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะคะ วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบายจ้า